มื้อนี้นึ่งปลาแล้วเนี่ย สิเป็นจั่งใดบุ ก็บ่ฮู้ เปิดมันก่อน นึ่งปลาค่อใหญ่กันนะ โอ้ ไอ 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 ให้มันมากินนำกันเนาะบาดนี้ เต้น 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 โอ้ย กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งหลาย ชาวเอฟซี สู่สู่สู่คน มื้อนี้นึ่งปลาค่อใหญ่ ซื้อกับหมู่ เหลืออีกสองตัว ซื้อกับหมู่ โลกว่า มาเนี่ย มาเนี่ย มากินนำกันเนี่ย กล้องก็คือบ่เห็นหัว หัวขาดหัวเกิบ กล้องก็ได้ โอ้ เออ เออ อีหยังบุ เอา ก็บ่มีหัว หัวมันสิไปไส สวัสดีพี่น้อง พ่อและแม่และทั้งหลาย อันว่าหญิงชายนั้น หากินทุกคนเลย มา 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 ปลาช่อนใหญ่ จะมากินกันป้า แซ่บแต่ใน เกี่ยว คู่ไป ปลาช่อนใหญ่ เอิ้นโทรเอิ้นน้องมาเอาอยู่ที่ทอดน้อง กินตัวเนื้อสดๆ มัน หมู่มาขายให้ สามตัว 200 แซ่บคัก เอียบแซ่บแซ่บเลย เว้าเล่นนะ หมู่อยู่สารคาม แซ่บคัก แจ่วปลาแดกมันก็แซ่บ แต่ว่านี่แจ่วข้อยตำเอง แจ่วมะเขือเทศ สูตรยายยุ่นนะเนี่ย กินเข้าไปได้จังซี่เลยนะ คำอุๆ นะ คำใหญ่ๆ นะ คักๆ นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นว่าคนจนๆ นี่ก็กดให้แหน่ บวบ บวบ บวบลาวเฮานี่ มีแต่ของลาวๆ ฮ้อน ฮ้อน แม่เอ้ยแม่ พ่อเอ้ยพ่อเอ้ย ไปกินนำแหน่หำมะ แซ่บคัก นึ่งปลา แม่ข่อยมักมัก เพิ่นมักนึ่งปลา แม่ข่อย หลานชายลาวก็เฮ็ดให้กิน หลานชายข่อย บวบน้อยบ้านเฮา เนี่ย แจ่วก็แซ่บ ตาย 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 อยากให้พี่น้องมากินนำเด้เนาะ แซ่บ พี่น้องเอฟซีมากินนำเด้ บวบน้อยๆ แชบคัก ข้อยอยากกินย่างมันแล้ว ย่างปลาจั่งซี้ แต่กี้ข้อยซื้อนำเขา ข้อยก็ให้เขาเจ้าย่างให้ มีร้านขายไก่ย่างเนาะอยู่ข้าง บอกว่าแซ่บ แต่ก็ฮ้อนพี่น้อง สมัยแต่กี้ข้อยมีหมู่คนใต้ ข้อยพาเขาไปหาพี่หมวย แจ่วปลาแดก เขากินบ่เป็นเว้ย อีฝัน คนนราธิวาส คนยะลาบ่ ยะลา ข้อยไปอยู่เมืองใดข้อยบ่รู้จักแต่พวกสาวโรงเรียน ฮอดจนว่าข้อยสิเฒ่านี่ล่ะ ข้อยก็รู้จักสาวโรงเรียนเบิด ผู้สาวเฒ่าข้อยบ่มักเลย มักผู้สาวส่ำน้อย แซ่บๆ อีหลี เอาแต่แม่นเจ้าเฮ็ดเหยียบแซ่บ มา มาพี่น้อง กินนำกัน แซ่บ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  พี่น้องเอ้ย มาแซ่บแท้เนาะ แจ่วปลาแดกก็แซ่บ ปลาก็แซ่บ แซ่บคัก พี่น้องป้องปายเอ้ย มาแซ่บแท้เนาะ งวดนี้พี่น้องซื้อเลขตัวใดเนาะ วันที่ 1 สิมานี่เนาะ กินปลาได้ง่าย กินปลามันย่อยง่าย ลองกล่อง น้องเขาให้ ผู้ใดมาเคาะห้องบุ ผู้ใดมาเอิ้นอิหยังบุนี่ ไปกันเด้อพี่น้อง พ่อและแม่และทั้งหลาย อันทั้งคนนี้หลาย ไปกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดดูเบิ่งคลิปเบิ่งเบอร์ เบิ่งคลิปข่อยก็ขอให้โชคมีลาภ ถืกเลขถืกเบอร์เด้อ พรนั้นจงกลับไปหาคนดู ไปก่อนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย รักทุกคน จุ๊บๆ หลานก็ว่าตลกว่าซั่น